วันนี้ทำเป็นเด็กใน Brookhaven มันเป็นเด็ก นะ เราไม่สร้างเต็นท์ดีกว่าเราจะ ไปหาตามบ้านแล้วคนนั้นกินแล้วไปเอา ไงเด็กปกติ Happy Halloween อย่า
มาต่อกันนะครับ
ไปกองสภาพแบบนี้ก่อน เฮ้ย
กินข้าวก่อนนะคะยาย จะได้กินยา
คนเป็นบ้านสม
เป็นไงครับดีขึ้นไหม
ปฏิบัติเลย
ยาย
เตรียมระเบิด แล้วไม่ใช้ระเบิดเลย
ได้หลายๆคนได้มีโอกาสถวายงาน อย่าง
เป็นยังไงบ้างขึ้นเพลงมาเนี่ยโอเคปลายเสียงอะไรที่ แหล่งนางเอกอะไรตรงนี้นะคะ พอเครื่องอันนี้เริ่มมาแล้วเครื่องเริ่มติดจริงๆคือแล้วก็ไร้พ้นกระดอมาแล้วมาแล้ว
น้องมี
มาแล้วเริ่มแล้วอ่ะมาเลยดีขึ้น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 เรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ที่เหลือก็คือวันนี้ต้องบอกเลยว่า
โอเค
มิวสิกมีเขาเรียกว่าอะไรรับแรงกดดันได้ดีบางคนเวลาเจอคู่แข่งที่เขามีอาวุธที่พร้อมรบ
ปนนะ
ตั้งแต่เป็นแชมป์ยังไม่เคยเจอ
ฉันปนในทิป
วันนี้เจอคู่แข่ง
9
เรียกว่าอาวุธครบมือบางคนนี่นะเซและ
ปนในชิป
มาสุดท้ายอาวุธก็คือลงพักตัวเอง
เฮ้ยมันสีชมพู
แต่ว่าวันนี้ถือว่าพี่ ได้ดีมาก
มันสีชมพู ที่ได้ ตั้มบ๊ายบาย
วันนี้พี่ชื่นใจมากขอบคุณมากค่ะ
จะเอา
ไลค์คนกระดอก
โอ้ กระตู พิมพ์ว่าเฮลเอ้นะ
แบบนี้
เฮล
หัวใจ ใจที่สุดใจ แล้วก็สัญชาตญาณ
มี แฮมี
รู้ว่าคู่แข่งมาหนัก แต่เราก็นิ่งพอที่จะร้องแล้วก็กล้า
แฮมีเอ๊ะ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 
วันนี้นะครับ
แฮมีคนที่สองนี่
แต่ว่ายังไงก็ตาม จุดเด่น
ผู้คนเยอะ
แน่นอนมันเป็นรสชาติ แต่จุดอ่อนคือรายละเอียด และก็มันมีจุดหนึ่งที่เป็นแผลชัด ก็คือหลังไม่ตรง
ต่อไป
มีที่
ไปหลังต่อไป
ส่วนแผลรองลงมา
ดูเท้าดิ
มีอาการ
ก็สวย
อยู่สองจุด แต่ไม่ได้ถือว่า
ดึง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 
ความไม่ชัดมันก็ตามมานะ แต่ว่า
อันนี้เป็นเด็กตั้งแต่50นะโตเลย50โตละ นี่
รองระดับมืออาชีพแล้วก็ทั้งภาพทั้งเสียงตอบโจทย์
นึกปะ
เด่นที่สุดคือรสชาติทั้งนั้นคือ
ไม่มีคนแต่
ถ้าเป็นปรุงอาหาร
ถ้าเป็นคนไทยสักคนก็ดีเนอะ
อีกคนหนึ่งเด่นที่รสชาติ
อุ้ย
รอสรุปครับ
บ้านหลังที่20กับ21ก็20บ้านก่อน ติดไหม
แชมป์ต่อไปขอเสียงเวลาตัดสินใจครับ
ฮะ
โอ้โห แมตช์นี้สนุกฮะเพราะว่าแชมป์ของเรามีโอกาสได้ต้อนรับมืออาชีพ มือทองจากกำแพงเพชรนะ ที่เป็นทั้งนักร้อง
ไม่มี
แล้วก็นักมวยมากด้วย
ไอ้ดำตับเป็ด
วันนี้แชมป์ของเราเอาความสนุกมาแลก
แต่งตัวเป็นแนวดำตับเป็ดจ้า
ดูซิว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
ผิวดำ
2 คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์และคะแนนแรกขอให้แก่เบกกี้จ้า เชิญจ้า
โอ้ย
ได้เลยค่ะ
สนุกนะที่นี่เป็นตาเหล่เลยป้าบอกวันนี้สนุกฮะกรรมการตาเหล่เลยทีเดียวเพราะว่าวันนี้ทำผลงานได้ดีกันทั้งคู่
ใช่ค่ะ
แล้วแต่เลือกเลยชอบแบบไหน
ดำ
และพี่เป๊กกี้ศรีธัญญามอบคะแนน ให้ออกนำไปก่อน
ไอ้ดำ
ได้แก่ มิวสิกครับผม
เอาไว้ก่อน
นะ
นูบ
คะแนนต่อไปขอดูจาก ครูสลาครับ ถ้าเป็นชื่อของมิวสิกก็จะเป็นแชมป์คนใหม่เก็บทันทีฮะถ้าเป็นชื่อของป๊อปก็จะแพ้1-1ยังก่อนต้องดูคะแนนสุดท้ายจากที่จีเสนอ
นี่มันจะยังไง
จบตรงนี้ หรือว่า EP ตามิว สลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่
เราแต่งตัวเป็นอาตัม
ป๊อปครับผมป๊อปครับผ
ตับเป็ด
มป๊อปครับผม
ซึ่งคือเราจะไม่แต่งอะไรเลย เราจะผิวดำ
เอาละฮะ นี่นะละเอียดคะแนน
เอ้ยโป๊
คะแนนตัดสินจากที่เชิญครับ
จุ๊บแตะ ออก
โอ้โหมาถึงสถานการณ์สุดท้ายฮะเสมอกัน1-1นั่นหมายความว่าเข้าใกล้ชัยชนะด้วยกันทั้งคู่ฮะ
แถม เป็น
ชื่อที่จะปรากฏต่อไปนี้
ไอ้ เข้าไปแหละไอ้
คือชื่อของแชมป์ดวลเพลงชิง
เข้าไปไงไอ้
และแชมป์ดวลเพลงชิงทุนในวันนี้ ขอ
โอนว่าย
แสดง
เงินตัวเองก็มีไม่ใช่เนาะ
ความยินดี
โอนว่าย
กับ
อันนั้นต่อไปเข้าไปหมดเลยว่าย
มิวสิกครับผมมิวสิกครับ
เอออันนั้นต่อไปเข้าไปหมดแล้ว เฮ้ยได้แล้ว จุ๊บ เย้
โอ้โหเดือดจริงๆแบบนี้เป็นไงครับคุณสลาครับ
เฮ้ย
สูสีมาก
ห้องลับนี้มันอยู่ไหน
แล้วก็ฝีมือ
มันอยู่ไหน
คือ
มันอยู่ไหนวะ
ยอมรับว่าป๊อปร้องเพลงละเอียดมาก แจ๊ส
มันอยู่ไหน
แต่ว่าจุดอ่อนคือความละเอียด
อ๋ออ้าว
จนเหมือนท้าทาย มันทำให้อารมณ์เพลงโดยรวมมัน
อยู่ไหน
เหมือนทำให้คนฟังเพลงไปด้วย
อยู่ไหน
มิวสิก ก็ต้องยอมรับว่า
อันนี้ผมรู้เองก็รู้
ข้อดีของมิวสิกคือเขา
จุ๊บ โอเคเข้าไป
อาศัยอารมณ์ปล่อยจอย
เข้าไป
อาศัยเพลงที่เหมือนไม่มีใครเป็นคู่แข่ง
เข้าไป เข้าไป
เขาสามารถดึงตรงนี้ออกมาใช้งาน
โอเค ติด ช่วยด้วย
มันดูทำให้ยิ่งร้องยิ่งมายิ่งร้องยิ่งมาคนฟังก็มี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
คอยไปกับเขาด้วย ถ้าสามารถที่จะ
ไปยังไงดีที
มาเลย
ติดเลย
ประมาณนี้ และสุดท้ายกรรมการ
อุ้ม
อย่างที่เห็นนะครับ
อุ้มดิ
คุณป๊อปเนาะตอนนี้
ติด
ครูก็แล้วแต่
ฉันติดอะไรที่นี่
ด้วยลูก
อันนี้บ้านหลังที่เท่าไหร่นี่
เช้าด้วยดื้อ
เพราะว่าความเก่งมันอยู่ในตัวเราอยู่นะครับเราจะช่วยกัน
9ใช่ไหม20โอ้โหเขาไปหาเงินกันหมดแล้วมั้ง คนเดียว ที่ยังไม่ได้ไปหา แถมอาณาตับเป็ดยังอยู่
และตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์7สมัย
อาณาตับเป็ดเขารู้ไหม เด็กบนป่านอ่ะ ไม่รู้หรอกอาจารย์ตับเป็ดเนียนจะตาย ปึ๊บ ไปยังไงก็ไปไม่ได้ จุ๊บ ไปไหมไปไหม ไปนะ ทำไมมันไปไม่ได้ ทำ เฮ้ยมันก็ไปได้ ว้าว อันตะเป็ดสองมาเพื่อ อ้าวเขาไปไหนเนี่ย ไปหมดเลยนะ อ๋อ นี่ไงห้องที่เขาอยู่ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำฉันนะ เอามาถูกปะ เอ๊ะ อะเด คริสต์มาส บ๊ายบาย โดนระบาด
บนเวทีแห่งนี้ได้ผมว่าสนุกใจครับวันจันทร์
โอ้ย เอ้า
ด้วย
โอ้ โอ้เข้าไปยังไง เข้าไปยังไงวะ โอเค โอ้โห เฮ้ยรู้ไปแล้ว Yes Yeah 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 yeah. Come on, come on. Come on, come on, come on. Thank you. ไป มันเข้ามาแล้ว
Again, I used to love, 'cause I thought it, but Meet me on the floor tonight. Show me how to move like the water. I wanna be tangled and wrapped in your cloud. I wanna be close to your
ตับเป็ดอยู่ในวัดตับเป็ด
Tomorrow can wait. Take some time in this
หาบนบ้านคนนี้ฮะ นี่ก็มีตรงนี้ก็มี นี่ก็มีเขาตับเต็มเลย โอ๊ย ไม่ ใช่ไหม
สัปดาห์นี้พบกับเรื่องราวที่ดีที่สุดของเหล่าบรรดายอดนักสู้
ใช่ไหม
ความฝันบนเวทีแห่งนี้
ใช่ไหม ใช่ไหม โอ๊ย โอ๊ย
และพร้อมรับฟังบทเพลงเพราะๆจากเหล่าบรรดาศิลปิน
ทำไมอ่ะ
ดินเป็นอะไร
เอา
อะไรที่ดินเป็นอะไรลูก
ไปไม่ได้
เป็นอะไรนะ
เป็นตุงจูซาฮู นี่ก็ตัวเล็กกันเด็กๆกันได้บ๊ายบายจะไปกัน เดี๋ยวเพิ่นแบบอื่น สอง สาม ต้ม นี่จ้ะ สมัยนี้คือเราก็ดึกเลยนะบ๊ายบาย บาย บายบาย